สวัสดีครับเพื่อนๆ มาครับแซ่บๆนำกันครับผม มื้อนี้ได้ยำเพื่อนๆ แซ่บๆนำกันครับ ยำกุ้ง ปลาหมึก แล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ มีสลัดสะระแหน่ปลูกเองพี่น้องเบิ่งงามบ่ บักอย่างงามเลยพี่น้องนะครับ ยำเป็นถาดนะครับเพื่อนๆ มาแซ่บๆนำกันครับ โอ้โห น่ากินไหมครับ วุ้นเส้น มาม่า กุ้ง ปลาหมึก โอ้โห ตัวใหญ่ๆนะครับผม หนวดหมึก โอ้โห น่ากินมาก มาแซ่บๆนำกันครับผมเพื่อนๆ นี่แนวจวดเฮา น่ากินไหมครับ โอ้โห เป็นถาดเลยเพื่อนๆ มาแซ่บๆนำกันครับผม ยำปลาหมึกนะครับ กุ้ง ชิ้นปลา น่ากินมาก น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหล มาครับ จวดนำกันพี่น้อง จวดนำกัน น่ากินไหมครับ มาแซ่บๆนำกันครับผม